เพื่อนใจเพื่อนกันที่พร้อมจะเดินไป กับคุณทุกที่ทุกเวลาไม่ว่าฟ้าเป็นสีไหน เราจะไม่ห่างกันเลย
มีเรื่องราวหนึ่งที่อยากนำมาแบ่งปันค่ะ เมืองที่ร้อนที่สุดในโลกคืออัลอาซิเซีย ประเทศลิเบีย อุณหภูมิสูงถึง ห้าสิบเจ็ดจุดเจ็ด องศาเซลเซียส อยู่ทางตอนเหนือของแอฟริกา ใกล้กับอียิปต์และตูนิเซีย ฟังแล้วก็ต้องบอกเลยว่า ถ้าบ้านเราแค่ สี่สิบ องศาก็ถือว่าร้อนมากแล้วนะคะ แต่ในโลกนี้ยังมีที่ที่ร้อนกว่านั้นอีก เพราะฉะนั้นเวลาร้อนก็อย่าเพิ่งบ่นกันนะคะ ย้อนหลังกลับไปเมื่อวานเล่าเรื่องคุณครูตาบอดที่สามารถดูแลและสอนนักเรียนที่ตาดีได้อย่างดีเยี่ยมค่ะ ท่านไม่ได้ตัดสินนักเรียนจากรูปร่างหน้าตา แต่ให้ความสำคัญกับหัวใจของเด็กๆทุกคน สมควรได้รับความรักและการเอาใจใส่จากครูเสมอ เรื่องหนึ่งคือนักเรียนคนหนึ่งโดดเรียนเป็นเดือน พอเด็กคนนั้นกลับมาเซนเซ่ก็ไม่ได้ตำหนิ กลับถามไถ่อย่างห่วงใยและชวนกินข้าวในโรงเรียนด้วย เด็กจึงรู้สึกอบอุ่นและพร้อมจะกลับมาเรียนอีกครั้ง สิ่งสำคัญคือการเปิดใจพูดคุยรับฟัง หาเหตุผลก่อนที่จะตัดสินใคร เราควรเข้าใจและพร้อมจะรับฟังกันนะคะ มาถึงเรื่องราวของโยชิโนริเซนเซ่ต่อค่ะ ชีวิตท่านคือแรงบันดาลใจ ท่านใช้เวลาฝึกซ้อม เตรียมตัวอ่านอักษรเบรลและบทกวีต่างๆ เพื่อให้นักเรียนได้รับความรู้เต็มที่ ตอนหลังเลิกเรียน ทุกคนจะจำภาพเสียงของเซนเซ่ได้ และเห็นถึงความทุ่มเท ทำให้เด็กนักเรียนตั้งใจเรียนมากขึ้น เด็กๆหลายคนจึงเปลี่ยนมุมมอง มีจิตใจช่วยเหลือผู้อื่น อยากเติบโตเป็นกำลังของคนพิการในสังคม โยชิโนริเซนเซ่เคยเป็นครูสายตาดี แต่ช่วงชีวิตหนึ่งต้องกลายเป็นคนตาบอด ท่านคิดว่าจะเป็นครูไม่ได้อีก ต่อมาได้รับโอกาสก็ยังคงมีหัวใจของความเป็นครู แม้ร่างกายภายนอกบกพร่อง แต่หัวใจยังเต็มเปี่ยมไปด้วยความรักในวิชาชีพ หากเราไม่ได้สมบูรณ์แบบ หรืออาจมีข้อจำกัดบางอย่าง ขอให้เชื่อว่า ถ้าหัวใจเรายังสมบูรณ์ มีความฝันและศรัทธา ก็สามารถก้าวผ่านอุปสรรคในชีวิตได้ค่ะ สุดท้ายก่อนเกษียณ เซนเซ่ได้มอบบทกวีของมิยาซาวะเคนจิแก่ลูกศิษย์ มีใจความว่า ฝนและลมทำอะไรไม่ได้ เช็ดน้ำตา เดินไร้ความหวัง แม้โดนตราหน้าว่าโง่ ไร้คำชม ก็ยังยืนหยัดงดงามอย่างที่ตัวเองอยากเป็น นี่คือของขวัญล้ำค่าในหัวใจลูกศิษย์ทุกคน อยากให้ทุกท่านได้ย้อนทบทวนว่าในชีวิตเราสามารถเปลี่ยนผ่านและเอาชนะอุปสรรคได้มากน้อยแค่ไหน ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ